คนที่ลงมือยิงการ์ดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกเรียกกันว่าเสี่ยต้น หรือก็คือคุณธวัชชัย ลองดูภาพจุดเกิดเหตุก่อน เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตอนที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับว่ามีการ์ดถูกยิงเสียชีวิต ตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยตรงบริเวณด้านใน ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณณัฐพลรถเย็นนะครับถูกอาวุธปืนยิงใส่ภายในร้านอาหาร แล้วหลังจากนั้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะก็ทราบว่าทางด้านของเจ้าของร้านก็คือเสี่ยต้นธวัชชัย สุดท้ายเขาเข้ามอบตัวในที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ระบุว่าเป็นคนที่ลงมือยิง แต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า เนื่องจากว่าปืนมันเกิดการลั่นเกิดขึ้นซึ่งข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยในเรื่องนี้มันจะจริงเท็จประการใด เราต้องให้ภาพเล่าเรื่อง เพราะตอนที่ภาพนี้คือตอนเขาไปจับตัวคนก่อเหตุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวมามอบตัวเหรอเมย์
ใช่ค่ะ ก็คือทางด้านของคนก่อเหตุกับคนตายเนี่ยเขามีเรื่องกันตอนประมาณตีสองครึ่งของวันที่เกิดเหตุ แล้วก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยตกใจเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยทิ้งศพไว้ในออฟฟิศแล้วกลับไปตั้งหลักที่บ้าน พอทุ่มหนึ่งของวันเดียวกันถึงกลับมาแล้วโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจเข้ามาก็เลยคุมตัวไป
คุมตัวที่ไหนที่ร้าน
คุมตัวที่ร้านเพื่อจะไปที่โรงพักค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับและประเด็นที่มันน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมรู้แล้วว่าใครเป็นใครนะฮะเสี่ยต้นธวัชชัยลูกน้องคือณัฐพลคุณผู้ชมครับเราดูวงจรปิดดีกว่าครับเพราะเขาบอกว่าปืนลั่นวันนี้ช่องแปดไปได้วงจรปิดมาดูเหมือนกับว่าญาติคนตายเขากำลังสงสัยว่านี่ไม่ใช่ปืนลั่น
อืม ค่ะ
แต่น่าจะเป็นการจงใจยิงหรือไม่ภาพที่เห็นนี้ก็คือคุณณัฐพลใช่ไหมมันจะเป็นเงาไกลๆ
ใช่จะเป็นเงาไกลๆ
แล้วก็เสี่ยต้น
ค่ะ
ดูเหมือนกับน่าจะมีปากเสียงกันหรือไม่ลักษณะของภาพเนี่ยที่ตำรวจเขาตั้งข้อสงสัยคือเหมือนจะโดนลากเข้าไปภายในร้านตรงจุดนี้ยังไม่ได้นาทียิง
อืม ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะเห็นแสงไฟแป๊บๆเนี่ยเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นแสงไฟรถที่วิ่งผ่านนะฮะไม่ใช่แสงไฟปืนอันนี้เราซูมภาพสุดแล้วเพลกลับไปใหม่เหมือนตอนที่ทะเลาะแล้วลากกันเข้าไปใช่ไหมนี่นี่ภาพนี้นี่คือทางด้านของคุณณัฐพลก็คือกาดร้าน
อืม
เดินมาแล้วเสี่ยต้นเนี่ยตรงนี้คือด้านข้าง
ค่ะ
นี่
ก็คือบริเวณร้านเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือแล้วเสี่ยต้นก็เหมือนเดินออกมาจากร้านแล้วก็มาคุยกับณัฐพลตรงนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการทะเลาะมีปากเสียงกันณจุดหน้าร้านหรือเปล่าทำให้ในภาพต่อไปเนี่ยก็จะเห็นภาพที่เหมือนกับว่าเสี่ยต้นเนี่ยมีการล็อกคอทางด้านผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปในร้านเพื่อจะเคลียร์กันเพราะว่าจุดเกิดเหตุตอนยิงเนี่ยอยู่ในร้านเป็นส่วนออฟฟิศค่ะ
เพราะว่าศพเนี่ยตอนไปเจอคือในร้าน
ใช่ค่ะ
แล้วยิงเสร็จเนี่ยคือศพก็ถูกทิ้งอยู่ในร้าน
ทิ้งไว้ที่เดิมเลย
จนกระทั่งเสี่ยแกออกไปแล้วแกก็ตั้งหลักแล้วแกก็กลับมาใหม่แล้วแกก็แจ้งความว่าปืนลั่นแต่ในภาพนี้เหมือนยื้อยุดฉุดกระชากกันเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะปืนมันลั่นจริงหรือเปล่าล่าสุดคุณผู้ชมครับมันมีภาพตอนที่ยืนเถียงกันอยู่หลังจากนั้นตีสองครึ่งคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าเจ้าของผับเนี่ยพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเสี่ยต้นเองจะรีบขึ้นรถนะครับซึ่งจอดอยู่หน้าร้านแล้วก็ขับออกไปโดยทิ้งศพของทางด้านกาด
ค่ะ อืม อืม
เอาไว้ในผับ ก็คือในออฟฟิศที่น่าสนใจก็คือมีการเปิดแอร์ให้ศพด้วยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
นี่อันนี้คือตอนเสี่ยต้นกำลังขับรถออกไปเดี๋ยวจะดูมุมอื่นๆเลยก็ได้นะฮะตอนขับรถออกไปตามซอยเนี่ยนะฮะเพราะในวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพเอาไว้ได้ นี่อันนี้กำลังจะขึ้นรถ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ขับรถหลบหนีออกไปแต่ไปตั้งหลักจนกระทั่งสุดท้ายในช่วงค่ำวันเดียวกันมันจะเห็นภาพวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเป็นตำรวจแล้วก็สายตรวจครับคุณผู้ชมฮะเขาจะทยอยมาที่ผับแห่งนี้เพราะเสี่ยต้นโทรศัพท์แจ้ง
อืม
บอกว่าลูกน้องตายแล้วปืนลั่นนี่คือตอนตำรวจมาตรวจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันใช่เป็นปืนลั่นเหรอขออนุญาตเปิดวงจรปิดตอนที่เหมือนกับล็อกคอกันเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยคุณผู้ชมครับของคนตายเขาไปร้องเรียนคุณเอกภพเหลืองประเสริฐขอให้ช่วยหน่อยเพราะเขาสงสัยว่านี่น่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่าโดยวันนี้เองเนี่ยทางคุณเอกภพเนี่ยเขาก็พาคุณพ่อกับคุณแม่ของคนตายเนี่ยนะฮะไปพบกับตำรวจสิ่งที่มันสะเทือนใจที่สุดเลยก็คือว่าวันนี้ตอนไปโรงพักคุณผู้ชมครับคุณรจนาเป็นแม่ของคุณณัฐพลร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็บอกกับทางทีมข่าวช่องแปด
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนเอาลูกชายไปฝากเอาไว้กับเสี่ยธวัชชัยด้วยซ้ำไปขอให้มาทำงานที่นี่
อืม
แล้วก็ไม่นึกว่าอยู่ๆลูกชายเนี่ยนะฮะก็จะมาเสียชีวิตโดยตัวเองมาแนะนำเนี่ยกับเสี่ยต้นใช่ไหม
ค่ะ
ว่าขอฝากทำงานด้วยแล้วก็ฝากลูกชายทำงานเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองมาทราบจากลูกชายทางโทรศัพท์ว่าเสี่ยต้นได้สั่งให้ลูกชายไปตัดผมแล้วก็ย้ายไปเป็นรปภในสถานบันเทิงย่านถนนประเสริฐมนูญกิจเนี่ยนะฮะโดยลูกชายบอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากทำตัวเองก็เลยสอนบอกทำไปเถอะลูกเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันก็มีเงินเดือน จนกระทั่งสิ้นเดือนจะให้ลูกชายลาออกกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะเห็นบอกว่าเสี่ยต้นเองเนี่ยก็โยกให้ลูกชายใช่ไหม
ค่ะ
ย้ายไปดูแลอีกที่หนึ่งอีกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขากำลังสงสัยว่าเคสนี้เนี่ยที่กำลังจะให้ลูกกลับบ้านแล้วอยู่ลูกตาย
อืม
มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเหรอ
คือเขาเขาไม่เชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์ปืนลั่น เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีประเด็นที่มีคำถามน่ะหลายจุดด้วยกันหนึ่งลูกชายเนี่ยเป็นคนสุภาพเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่ชอบสถานบันเทิง
อืม อ๋อ
แล้วก็คือจริงๆเนี่ยเขาอยากจะออก เพราะว่าเขาต้องมาทำงานเป็นการ์ดสถานบันเทิงตั้งแต่แรกแล้ว แต่ยังไม่ทันออกเราก็เกิดเหตุขึ้นก่อนเนี่ยนะคะ
และประเด็นคือเสี่ยต้นแกเป็นคนผงผางใจร้อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจึงคิดว่านี่ไม่ใช่เป็นปืนลั่นขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยก็ยังพบว่ากระสุนปืนเนี่ยน่าจะเข้าที่บริเวณศีรษะเขาก็เลยยิ่งแปลกใจในฐานะคนเป็นแม่ว่าปืนลั่นทำไมมันเข้าเป๊ะเลยก็เลยอยากให้สายไหมต้องรอดช่วยคลี่คลายคดีนี้หน่อย
ใช่ อืม
หนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุกับลูกหนูอย่างนี้หนูไม่ได้คิดอะไรหน้าตาเขามันไม่ได้บ่งบอกว่าจะฆ่าคนได้นี่ เขาบอกว่าตำรวจแถวนี้กูใหญ่กูรู้หมดแหละไม่ต้องเอ่ยเขาพูดอย่างเงี้ยคนที่ยิงอ่ะคนที่ชื่อเฮียต้นอ่ะ
เขาบอกอะไรคุณแม่
เขาพูดแค่นั้นน่ะใช่ เขาบอกเขารู้หมดแหละ เกิดเรื่องอะไรกูเคลียร์ได้หมดเขาพูดอย่างเงี้ย
เขาเคยมีปัญหากับลูกคุณแม่มานานยัง
ไม่เคยหนูเพิ่งฝากเขาอ่ะเพราะปกติเขาก็ไม่ใช่คนเกเรอยู่แล้วเขาคนสมองช้าเขานิสัยเกเรพานี้ลูกไม่ไม่ไม่มีแล้วก็ เป็นนิสัยที่ว่าไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าหนูจะห้ามเพราะว่ามันอันตรายอยู่มันนอกหนูก็ไม่ให้ไปมาล้ำส่งน้ำซิ่งหนูไม่ให้ลูกหนูไป เพราะหนูว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะไปอย่างนั้นลูกหนูไม่ชอบคนที่ว่าจะไปเที่ยวมั่วอย่างนั้นเขาก็บอกอยู่ก็เลยว่าเออก็ทำไปสักพักเดี๋ยวเงินเดือนแม่ก็ออกเดี๋ยวก็ออกเลยนะไม่คิดว่าจะเข้ามาโดนฆ่าเร็วขนาดนี้ยังไม่ถึงเดือนพี่ พี่คิดสิ คนเราในโลกนี้มีแค่ผู้ชายผู้หญิงอยู่ในร้านอาหารมันก็ต้องมีผู้หญิงกับผู้ชายเขาอาจจะเป็นพี่เป็นน้องคุณทักทายกันได้เหมือนคนทำงานที่เดียวกันไม่ให้คุยกันเหรอพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยแม่ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องปืนลั่นเพราะอย่างที่บอกกระสุนเข้าหัวเป๊ะพอดีเลยล่าสุดเนี่ยนะฮะตอนที่วันนี้คุณน้าเข้ามาโรงพักดูบรรยากาศนิดนึงแต่ว่ามันจะไม่เห็นตอนเหมือนผีสิงอ่ะคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าน้าเนี่ยมาที่สน.โคกคามแล้วปรากฏว่าคุณน้าเองบอกระหว่างที่กำลังก้าวขึ้นโรงพักเนี่ยคือญาติญาติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้าเนี่ยพูดมาประโยคนึงบอกมันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตัดภาพไปที่คุณน้าเขาหน่อยฮะนี่คนนี้แหละฮะโดยวันนี้เราก็ถามบอกเกิดอะไรเหรอทำไมอยู่ๆถึงพูดว่ามันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผมมันเป็นยังไงเขาบอกว่าเอาจริงเขากำลังสงสัยว่าวิญญาณของหลานชายมาสื่อเพราะตอนที่จะขึ้นโรงพักรู้สึกวูบเนี่ยนะฮะแล้วตัวเองก็จะพูดคำเดียวว่ามันฆ่าผมย้ำแบบนี้หลายครั้งแล้วก็ร้องไห้ด้วยโดยวันนี้ช่องแปดก็เลยไปถามว่าแล้วตัวเองจำได้ไหมว่าตอนวูบเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้เลยก็เพิ่งมารู้ตอนที่มีคนมาบอกใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ว่าทำไมพูดว่ามันจะฆ่าผมเขาก็เลยแปลกใจมีเสียงคุณน้าของคนตายนะครับ
ตัวเราเหมือนมันจะเบาไปเลยแต่มันมีอาการเย็นๆอ่ะ
อืม
และทีนี้ก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองพูดอะไร
อืม
แต่พออันนี้มาพอได้สติมาเห็นน้องชายเล่าให้ฟังบอกว่ามันฆ่าผมมันฆ่าผม
ศูนย์เก้า
นี่แหละ แล้วเขาก็เรียกชื่อพ่อเขานะเขาชอบเรียกพ่อเขาว่าตาลิน
อืม อืม
เขาบอกว่ามันฆ่าผมมันฆ่าผม เดินมาตรงนี้แหละมันก็จะไอ้นี่ไปเลยมันก็จะ
ในตรงไหนตรงไหนตรงนั้นที่น้า
ตั้งแต่นี่มา
อ่ะน้าเริ่มไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่
แม่ณัฐพล
เนี่ย ถึงตรงนี้เลยใช่จ้ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แล้วทีเนี้ยน้าก็ไม่รู้เลยว่าน้าเป็นอะไร
ใช่ไม่รู้ว่าพูดอะไร
ตอนนั้นเหมือนหลับไปเหรอหรือยังไง
เหมือน
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันสั้นๆเอาตัวไปฝากขังของเสี่ยต้นเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะวันนี้เสี่ยต้นเองเขายังยืนยันว่าปืนลั่น
ค่ะ อืม
แต่ว่าญาติกำลังติดใจดูภาพตอนฝากขังหน่อยเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อถูกไหมฮะ
ไม่ได้คุยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คุมตัวเสี่ยต้นไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปฝากขัง แต่เขาได้แต่ก้มหน้าไม่ยอมพูดคุยกับสื่อใช่ค่ะ
นี่ หลบตลอด นี่ฮะแต่ในวงจรปิดเนี่ยมันก็แปลกๆจริงขยายวงจรปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะน่าจะเป็นสิ่งที่คุณเอกภพแล้วก็คุณแม่เขาคาใจว่าถ้าสมมุติว่าปืนลั่นทำไมมันมีการลากลูกเขาเข้าร้านลองฟังเสียงตอนนักข่าวถาม
อืม อืม
พี่ครับแรงจูงใจคือ
หน่อยนะฮะ
พี่มีอะไรจะพูดไหมพี่
พี่ครับเอ่อแรงก่อเหตุทำ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่ครับแรงจูงใจคืออะไรครับ พี่ครับ
พี่พูดอะไรหน่อยไหมครับพี่
คุณผู้ชมครับอ่ะทั้งหมดนี้เสียเขาไม่คุยนะฮะแต่ยังไงก็ผิดเต็มๆ
อืม ค่ะ